ขั้นตอนการหมุนรหัสครับตู้เซฟ leeco ครับรุ่น 701L นะครับตัวนี้ นะครับทำการเช็ครหัสนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราตั้งขีดตรงกลางที่0นะครับเริ่มจากไปทางซ้ายนะครับเบอร์33นะครับ4รอบครับ1 2 3รอบที่4อยู่พอดีที่33ครับ จากนั้นกลับมาทางขวาครับมาทางขวาที่เบอร์89 3รอบครับ1 2นะครับรอบที่3หยุดพอดีที่89ครับจากนั้นกลับมาทางซ้ายที่49ครับ2รอบครับ1 2นะครับแล้วกลับมาทางขวาจนสุดถ้าถูกต้องมันติดล็อกอยู่ที่88นะครับแล้ววิธีการใช้กุญแจนะครับถ้ากุญแจหมุนไปทางซ้ายก็คือล็อกถ้าหมุนไปทางขวาคือเปิด นะครับด้านล่างก็เหมือนกันหมุนทางซ้ายก็คือล็อกขวาคือเปิด นะครับ ครับสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานตู้เซฟครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Kingdom Pilot นะครับ Leeco Taiyo Chubb Wingsun President Demo Sure นะครับตู้เซฟเปิดไม่ออกนะฮะลืมรหัสกุญแจหายหรือแบตเตอรี่หมดนะฮะหรือว่าจะสอบถามเกี่ยวกับการตั้งรหัสนะฮะทั้งระบบหมุนระบบดิจิตอลนะครับเราก็ยินดีให้คำปรึกษาหรือโทรมาสอบถามโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆนะฮะข้อมูลตู้เซฟที่ลูกค้าสนใจนะฮะติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ 089 788 5858 ครับหรือทาง LINE ครับ ID Line พิมพ์คำว่า Safe House นะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube นะครับ clinic ตู้เซฟโดยช่างเฮงนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่มีประโยชน์นะครับเกี่ยวกับการใช้งาน ตู้เซฟได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับขอบคุณมากครับ